อ้าวคิดไว้ ว้าไม่ไหวเหงื่อหมดแรง อ้าว เอาเร็วไป ฮะ ไป เอา เอาพัดลมตัวใหญ่มาเลยไม่ไหวหรอก ร้อน ว้าหมดแรงอะไร นั่นแหละหาสายพ่วงมาเสียบกัน ตรงนั้นแหละ นู่นสายอยู่หน้าบ้านอ่ะเอาปลั๊กมาเสียบพัดลมมายุ่งคิด โอ้นู่นหน้าบ้านอ่ะนู่นตะไคร้อยู่ โอ้ไม่ไหว หมดแรงครับเหนื่อย ใส่ลากตะเข้ให้หน่อยมาขึ้นเกียร์ให้หน่อย ลากมาแรงตะเข้ เอาน้ำมันหยอดหน่อย ตรงนั้นหลังนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะเอาสายพ่วงมาเสียบให้สายไฟอะวางเอาลงกับพื้นเลย เอามาตรงนี้ตะเข้ พอเอาหลอดไฟมา หลอดไฟมาเสียบหน่อยไม่ไหว เสียบพัดลมก่อน จะเป็นลมแล้ว อันดับแรกเอาความเย็นไปก่อนเป่าไหนก็เป่าอะ แล้วเสียบไฟด้วยไฟอยู่ไกล เดี๋ยวนะ ฉีดโซนิกไหม เอาไปใช้มาส่องฉีดไอ้ลูกปืนคลัตช์อะทำได้ไหมลองดู ฉีดแล้วหมุนดูเยอะเลย ฉีดไอ้นั้นด้วยเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ก็ใส่ไปก่อนนี่แล้วค่อยขยับแค่นั้นแหละล็อกน็อตไปพอ หมดแล้วเสียบไฟไป โอ้ไม่ไหวละลาย ลองหมุนดูมันดังเสียงยังดังอยู่ไหม
เงียบสิ
เอาโซนิกออกก่อนนะ หมุนดู ถ้าเงียบใช้ได้อยู่ถ้าดังไม่ได้นะได้อยู่เอา เลื่อนไหนซิมเลื่อนไปเลื่อนมาด้วยนะครับนั่นแหละพอ ฉีดเฟืองอะไรนั่นเยอะเลยเฟืองคลัตช์อะ ที่เสียบคลัตช์อะ พอละ
หมดแล้ว
ยกใส่ ใครช่วยเขาขยับรถหน่อย
แต่ว่ามีเวลา
โอ้ต้องเอาใจเขาหน่อย ไม่ใช่เขาจะทำมาง่ายๆนะขับรถมาจากอุบลเลย ดีแล้วเขาไม่ไปอะไรนะไปซาอุ
เอานี่ออก
ถ้าไปซาอุกลับมาหายรับรอง
ถ้าผมไปเอาก่อนนะ
โอ้ย
ไปถึงเอาเลย
ไอ้พวก40 กว่านี่หายง่าย ไม่กลัวอะไรแล้วไง นี่หาถุงมือมาใส่หน่อย เดี๋ยวมาคุมงานเขาหน่อย เอาไปใช้มาส่งเมื่อไปใช้ด้วยเอาไปใช้มา เดี๋ยวผมยกให้คันนี้ยกให้เฮียเลย ไม่มีความคิดเลยเนาะ แล้วถอดกระปุกพวงมาลัยขายก็ได้10,000แล้ว ต้องไปขายอย่างอื่นที่ไหนกระปุกพวงมาลัยเกียร์ก็ได้20,000แล้วเนาะ
ใส่ใจเลย
ไม่ต้องไปคิดอะไรเลยเกียร์ก็15,000แล้ว ทำไมเราต้องขายทั้งคันเลย ขาดเนาะถ้าขาดเดี๋ยวก็รู้
รถสถานี
เอาเข็นรถไปเข็นรถเข้าไป จะเข็นรถเข้าหรือเอารอกเข้า
ไม่ว่าจะ อันเท่านี้ก่อน
ไหมไม่เอาไปเข้าตรงนู้นก่อนเดี๋ยวมันเผื่ออันตราย ท่านจะขันอะไร นั่นเกียร์นะ เดี๋ยวให้ขันทีหลังก็ได้ใส่เข้าไปก่อน ครับเอาไปวางในรถก่อนเผื่อมันหล่น ให้มันอยู่ตรงนั้นก่อนถ้าหล่นไงให้มันหล่นในนั้น เอาไก่มันไฟฉายวันนี้ ทำสองคนไม่ทำให้ไม่ช่วย เอา แล้วแต่ชอบทำไงดึงไอ้นั้นหน่อยดึงไอ้ล้อเลื่อนอะล้อเลื่อนมันเบี้ยว ลงไหมมันจะลงขยับรถเอา พากันทำงานหน่อย เอารอกมาข้างหน้า ไม่ทำผมตายไปทำไง ผมตายไปแล้วใครจะเลี้ยง เอาไปข้างนอกเลยรอกอ่ะ ไม่เอาไปหาตะไก่ด้วยนะ ไก่ดึงไปทั้งหมดเลย ไม่ดึงไปหาตะไก่ทั้งหมดเลยเนาะ อ๋อลงไป
ถอยหลังอีกครับ
เอารถไปหน้าไปดีกว่า
ก็ได้
ดึงรถดีกว่าง่ายกว่าเยอะ ให้หนุนล้อไหมดู
เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวรถเลี้ยวซ้าย
เอาหักไป อะไรยัง แล้วค่อยขยับรอกเอาวางสายไฟนะ ว้าว ไป ฉีดถ้อยเสียด้วยเผื่อมีน้ำมันเผื่ออะไรนั่นลงก่อน วางหัวด้วยอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อรอกเชื่อโซ่นะวางหัว ดึงออกมาช่างไหนมัดวะโอ้แปลกประหลาด ล่างตัวหนึ่งนะ เอาหัวออกข้างนอกเครื่องอย่าไปเชื่อมัน
ยังไม่ได้ขึ้นไม่แรง
นะ
เกียร์เลย
อะไร
ขึ้นไม่แรงเกียร์ยกเกียร์ขึ้น
นั้นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวผม หมดหน้าที่แล้ว ถ้าผมรู้เยอะนะผมทำเองแล้ว ลงเครื่องไปก่อน เกียร์เดี๋ยวค่อยยกเนี่ย นี่มัดเนี่ยนี่เบี้ยวเนี่ยตัวนี้นะนี่เนี่ย เอาครีมบีบหน่อย เหล็ก อย่าอยู่ใต้นี่นะเผื่อรอกมันขาด ไอ้ครีมแดงๆอ่ะเข็นมาเลยเข็นมาเลยเครื่องมือ เข็นมาทั้งชุดเลย เข็นมาเลยเครื่องมือตัวไหนก็ได้ NissanBigm ครับว้าว จอดมาปีกว่าแล้ว วันนี้ได้เลิกได้ยาม เอาแต่ครีมมาตัวหนึ่งก่อนนะครีมล็อกอ่ะ เอาแต่ครีมล็อกมาตัวหนึ่งก่อน มาบีบอ่ะ อย่าเอาหัวไปใต้เครื่อง มาอยู่ฝั่งนี้ดิไก่จับเครื่องไว้ เล็กๆดิ ไม่มีข้อแม้ มันขาดให้มันหล่นไปในนั้นเลยไม่ต้องสนใจมัน ไอ้เครื่องหาได้แต่คนหาไม่ได้ พอได้แล้วได้ไหมบีบแรงๆเลยสนใจมันทำไมเดี๋ยวค่อยทุบมาก็ได้ตัว พอละใส่ไปได้แล้ว เอาลงไปสองคนผมไม่ช่วยนะผมมีที่ถ่ายคลิปอย่างเดียว ไอ้ไก่มาประคองเครื่องให้พี่จับ เอาโซ่ไปข้างในอ่ะโซ่ไปในรถเลย เอาไปวางไว้ในห้องเครื่องเลยโซ่ วางสีเขาถลอกนะรถสีใหม่ๆอยู่ ลงไปลงไปไก่ดึงไปนู่นเลย ครับครับโอเคเดี๋ยว ลงไป เอียงหน่อยเอียงหน่อยได้ไหมเอียงเครื่องก่อน เอียงให้ข้างหน้ามันเข้าก่อนเดี๋ยว ลงไปลงไปลงไป ถ้าเข้าแล้วก็ดันให้จะลงคืนไก่ พอดันไปนู่นไปพอดันเครื่องไปนู่นไก่ พอลงไปเลยยาวไป ยาวดันเครื่องไปนู่นหน่อย เอามือดันเครื่องไปทางนู่นนิดนึงยาวไปดันไว้ พอ ช่างมาจับเครื่องมาให้ไกลลงนอกให้ จับเครื่องช่างโยกเอง เดี๋ยวก่อน เอา วางชนข้างหน้าน่ะชนนู่นชนพุเล่น่ะ
ขึ้นไปนิดนึง
ชนปั๊มน้ำอ่ะ ชนปั๊มน้ำข้างหน้าเห็นไหมน่ะชนแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวก่อนใจเย็นไม่ต้องใจร้อน มาข้างหลังหน่อยไหม
เดี๋ยวยกเกียร์นี่ก่อน
ฮะ
เกียร์มันต่ำ เกียร์มันต่ำเดี๋ยวขึ้นเกียร์
ชนบ่
ครับผม
เอายกไปงั้น
ไก่ดึงขึ้นนิดนึงครับผม
เอายกไปยกไป มันโดนนั่นแหละโดนปั๊มน้ำนะพอไงพ่อ
พอกัน
โดนปั๊มน้ำ ผมจะใส่ปั๊มน้ำทีหลังอ่ะผมไม่ใส่ก่อนอ่ะ ไปเกียร์ น่าจะหาผ้ามารองหน่อยทีหลัง รองตะเกีย
ลงต่ำลง
ไม่รู้ ดึงเครื่องไว้นู่นนะไก่ดึงเงี้ย ไปเงี้ยชอจับไว้ เดี๋ยวผมดูให้ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นได้สุดเลย ยาวเลย ยาว ใส่น้ำมันไม่แรงหรอกเงี้ย พอละมั่ง ไม่รู้ดูเอง ต้องเอาไอ้นี่ลงให้มันเข้าไปนู่นก่อนเนี่ยปั๊มน้ำอ่ะผมจะไม่ใส่ได้ปั๊มน้ำเลย มัดถ้อยเสียกันไหมแล้วแต่ท่านไม่รู้
ลงได้ไหมครับอย่างนี้ถอดไหม
ไม่รู้ได้ก็ลงเลย มันจะชนปั๊มน้ำเลยพี่ปั๊มอ่ะ ถ้อยเสียดึงมาได้ไหม เนี่ยดึงมัดกันนี่เลยเนี่ยถ้อยเสียน่ะ ดึงอีกได้ไหมหรือหมดแล้ว เอาเชือกมาดึงไว้อะ ฮะ จะถอดปั๊มน้ำออกวะ ถอดออกไปง่ายกว่านี้
ไม่ถอดไปกินขาดเลย
ไม่ต้องถอดงั้น ต้องถอดออก
งานเข้าเลย
งั้นเอาเกียร์ถอยหลังอ่ะ ยิงน็อตคานเกียร์ออกอ่ะ ผมไม่รู้แล้วแต่ท่านนึง แต่ผมใส่ไม่เคยได้นะอย่างเงี้ย ผมจะเอาเกียร์ออก เอาบล็อกลมยิงน็อตไอ้นั่นเกียร์ออกไปง่ายกว่าเยอะ น็อต4ตัวเอง มันชนเกียร์ไหม เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่ได้หรอกท่านสูตรเนี่ยอย่างงี้ได้อยู่ถ้าอย่างงี้ได้
ไปไหม
ถ้าลงอย่างงี้ได้
เอาลองลง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน